สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาวิวัฒนาการตัวละครของตัวชิกินามิที่เขามีเนาะ ซึ่งมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ชิกิ กามิเนาะ ปุ๊บ นี่
月の光が
ซึ่งวันนี้เขาจะวิวัฒนาการตัว
私を見守っててくれるの。
โดยูโจเนาะ ซึ่งน้องนกน้อยของเรานี่เอง อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้มันเป็นการอัปเกรด เรายังไม่ได้อัปเกรดเนาะ นี่ทำการกดไปเลย
月の光が私を見守っててくれるの。
นี่จะเพิ่ม skill ในการยิวการรักษาอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแบบใครที่แบบว่าชอบตัวเนี้ยลองไปวิวัฒนาการดูนะ น่ารักมาก
月の光が私を見守っててくれるの。
นี่อันนี้เขาแบบว่าได้ทำการแลกซื้อนี่ไปแล้ว ตัวแฟชั่นไปแล้วเนาะ เขาก็เลยเอามาใส่เนาะนี่ เป็นไง น่ารักไหม ถ้าใครแบบชอบแบบเกมแนวแบบน่ารักน่ารักเนี่ย เกมนี้แหละเหมาะมาก
月の光が私を見守っててくれるの。
น่ารักไหมล่ะ นี่จะเป็นแบบการ Evolution เนาะ ส่วนนี้จะเป็นแบบเหมือนพวกประวัติพวกอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็จะเข้ามาดูว่าเขาต้องทำยังไงให้ผ่านบ้างถึงจะเคลียร์ประวัติทั้งหมดของโดยูจิได้เนาะ เขาก็เลยเข้ามาดูเผื่อๆไว้
月の光が私を見守っててくれるの。
แต่เขาคิดว่าแบบเพื่อนๆน่าจะชอบนะ แบบตัวละครมันน่ารักอะ่ะ อืม ยังไงเขาก็ขอจบคลิปการรีวิว การอัพ
月の光が
เขาเรียกว่าอะไรนะ การ Evolution ของตัวละครชิกินามิไว้เท่านี้นะ
私を見守っててくれるの。月の光が
ถ้าว่ายังไงสงสัยอะไรก็
私を見守っててくれるの。
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือไม่ก็ติดตามไปที่เพจได้เลยเนาะ ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ยังไงเขาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามแล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ให้เขาทุกคนเลยนะ ขอบคุณค่ะ ช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะสนับสนุนสินค้าของเขาหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ลองเข้ามาดูที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยเนาะ ซึ่งเขาจะมีการจำหน่ายสติกเกอร์ลายหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น อีโมจิ อันนี้จะเป็นอีโมจิแบบชิลๆเนาะ อันนี้แบบเขาแบบก็วาดแบบเล่นๆอะเนาะ แต่ว่าไม่รู้แบบจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ แต่ว่าคือมันอินดี้มากอะ อยากจะวาดก็วาดอะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของธีมเนาะ ถ้าใครแบบชอบธีมแบบไลฟ์สไตล์แบบแปลกๆ แบบเป็นชุดนักเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถสนับสนุนเขาได้นะ นี่มีหลากหลายมาก มีสีชมพูสีฟ้าเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบมากที่จะเอามาลงเนาะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะทำเสร็จตอนไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าใครชอบก็สามารถสนับสนุนได้ที่นี่เลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ